งะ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  งะ งะ กระใบกระเปลค่ะ ไฮไลท์ของงานมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะให้สาวงามของเรานะคะ ได้เรียนเสียงเพื่อนฝูงที่อยู่ข้างๆนะคะ อันนี้คืออะไรคะลูก
กระบือค่ะ
กระบืออุ้ยเพราะมากทำไมไม่บอกกระใบล่ะคะลูก มาเถิบมาค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ดูนะคะว่าจะกระใบชโมนกระใบกระเทยหรือว่ากระใบอะไรคะ
งอ
อุ้ยเพื่อนตกใจเลยอ่ะ กระใบอะไรดีคะคุณยาย หนูอยากเป็นกระใบอะไรคะลูก กระใบชโมนนะคะอุ้ยตัวผู้ค่ะ คุณยายค่ะ นี่แบบอึ้มเลยนะคะ ไอ้ทมทมไม่มานะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วทมทมแต่รอบนี้ตู้ตู้ว้ายตายแล้วนี่ทมตัวนี่
งอ งอ ขอบคุณค่ะ
กระใบอะไรคะน้องวันนี้
กระบอยมีค่ะ
โอ้กระใบ จริงเหรอคะโอ้ยมีทมค่ะ กระใบมีทมเนอะใหญ่นี่นะอุ้ยตายแล้วนี่กระใบอะไรกระปัวขนาดนี้ฮึ หนูสูงกี่เมตรคะเนี่ย
สูงร้อยแปดสิบเจ็ดค่ะ
บวกรองเท้าไปอีกก็สองเมตรกว่านะคะ คุณยายมายืนถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ต้องต่อเก้าอี้นะคะฟังเสียงน้องส้มๆหน่อยสิคะ กระใบกำลังจูไอซ์นะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะอ่ะ หมายเลขสี่ของเรานะคะ
งอ แง่ งอแง่
กระใบกำลัง กันนะคะ ว้ายคุณแม่เชิญค่ะ
อ่ะขอร้องเป็นอาริสาเลยนะคะว้าว แม่อาริสาก็ยี่สิบเก้าก็ อาริสาค่ะ อาริสา
คืออะไรคะกระใบอะไรคะ
เอ ไอ ค่ะ
อ๋อกระใบ เอ ไอ ค่ะโอ้โห หน้าตาถึงจะเชยแต่ความคิดทันสมัยไปก้าวล้ำไปแล้วนะคะหมายเลขหกค่ะจะรอดไหมคะ ปีนี้หนูรอดนะคะ ห้าปีแล้วก็ร้องร้องไปเถอะ ห้าปีแล้วเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ
กระใบนมใหญ่กระใบปุงนม งะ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  งะ งะ กระใบกระเปลค่ะ กระใบกับเปลนะคะ ชั่วโมงละสองร้อยนะคะกระใบกับเปล
แง่แง่ แง่
กระใบสำเพ็งเธอนี่นะ
ง่าย ง่าย
กระใบตวนสตรา รัวชโม
งอดงององอด
กระใบอะไรคะ
ควายผสมพันธุ์ค่ะแม่
กระใบเธอคนนี้
งอด งอด งอด
กระใบทมนะอนุนะทมนะ กระใบอะไรคะ
กระเบยกระเบล
กระเปลสกระเปลสสองแล้วนะคะ ตุยอยู่ตลาดนะคะเบอร์สิบสามนะคะ
งอย งอย
อันนี้กระใบอะไรคะน้องน้ำมนต์
กระเบยเฮาเม
อันนี้ชโมลใช่ไหมรวมมีใช่ไหมอ่าหมายเลขสิบสี่ค่ะ
งอดงอดแงะ
กระใบขึ้นรถไฟฟรีหรือเปล่าคะ